อุ้ย30อุ้ย30เฮ้ย เฮ้ยอ่ะเฮ้ยอ่ะเฮ้ยเฮ้ยอ่ะเฮ้ย รู้สึกว่าตัวนี้โล่งแปลกๆอ๋อไม่ได้ใส่เกราะโอ้โหเบื่อเกราะเก่าแล้วด้วย งั้นผมขอทำเกราะใหม่แล้วกันนะเอาล่ะวันนี้ ผมนี่จะมาทำเกราะ ที่ เอาใช้อะไรดีวะเอาสายถึกหรือสายสะท้อนดี ผมว่าเอาสะท้อนแล้วกันผมขอเน้นแบบหนักๆหนักๆถ้าดูตามวิกิแล้วเนี่ย URANIUM นะโอ้ยเกลือโว้ยขี้เกียจรี ID แล้วเนี่ยทำไงดีวะไม่ห่วงน้องชายร้าน BewPaKorn เรามีไก่ Angel ให้และไม่ใช่แค่นั้นไก่ Demon เราก็มีและถ้ามันยังไม่พอสำหรับทุกคนแล้วก็เอานี่ไป ผมให้ทั้งร้านเลยร้าน BewPaKorn ผมชอบที่สุดนี่เป็นการเติม Robux หลาย rate หลายราคาสุดคุ้มเกมอื่นๆร้านนี้ก็ทำนะกดได้ที่ลิงก์ข้างล่างเลยเคยไหมเล่นเกมจนแบตหมดแบตเสื่อมเครื่องร้อนจะฟาร์มก็ฟาร์มดีไม่ได้เอานี่ไป UgPhone Application ระบบคลาวด์มือถือเหมาะมากสำหรับสายฟาร์มข้ามวันข้ามคืนต่อให้จะปิดเครื่องไปแล้วก็ตามเสียกันแค่ละ10 บาทเท่านั้นลิงก์อยู่ใต้คลิปนะครับ URANIUM จะให้ ค่าที่เรียกว่าสะท้อน damage เต็มที่ประมาณ 5% สำหรับทุกชุดเกราะนะ และตอนนี้เนี่ยผมก็ มีมันอยู่ประมาณ73ชิ้นแล้วผมก็จะใช้แร่อื่นมาผสมด้วยนิดหน่อยนะครับอย่าง mithril นะอ่ะ ฮึบ ขอยัดไปก่อนเลย ผมมี70กว่าชิ้นเนี่ยผมใช้ประมาณสัก25 25 25แล้วกันนะ25 25 25นะครับ แล้วก็ใส่ไอ้ mithril นิดหน่อย15ไป น่าจะประมาณนี้อาหา2ชิ้นพอดูค่า multiplier 3 จุดคูณ3คูณ3 1 1 9 3.19บอกเลยว่า สุดเถื่อนแน่นอน เอาเป็น Dark Knight อย่างแรกเลยขอ Dark Knight ก่อน ขอพี่มีดวงเฮ้ยผมลืมเปลี่ยนเผ่าหรือเปล่าโอ้โหผมลืมเปลี่ยนเผ่าได้ยังไงเนี่ยผมไม่อยากใช้ Angel ผมต้องไปใช้สิ่งนั้นน่ะ The Warp เพื่อความโหดในการตีนะครับใครที่ไม่รู้เนาะเผ่า The Warp เนี่ยมันมีความสามารถในการตีเหล็กอยู่นะครับเดี๋ยวเราเลือกเผ่ากันก่อนเนาะตัว Angel เนี่ยมันได้ความสามารถแค่ luck เนาะแต่เนี่ยมันจะช่วยแบบ Better Force มาอีก 5% นะครับ Mining Boot นะอันนี้คือของดีที่เราต้องใช้ ในการตีเหล็กอ้าวเดินช้าเหลือเกินไม่ได้ใส่เกราะเดี๋ยวเราใส่ของเก่าเพื่อเพิ่มความเร็วในการวิ่งสักหน่อยแล้วกันนะปึ๊บโอเค วิ่งเร็วสักหน่อยครับพี่ โอ้ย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  เดี๋ยวเรา เปิดให้เห็นชุดเกราะหน่อยอ่ะเปิดรองเท้าให้ได้แบบวิ่งเร็วนิดนึง โอเค มาละ URANIUM จ๋าอยากได้เกราะเขียวละตอนนี้ พี่ขอเกราะเขียว25โอเค 15โอเค ก็ Dark Knight 75% เฮ้เดี๋ยวนะแป๊บหนึ่งก่อนจะตีนะครับผมลืมว่า ผมเนี่ยต้องโดบยาสักหน่อย โดบยา <laughs> ลืมโทษโดบยาเพื่ออะไรนะครับ เพื่อที่จะ เป็นค่าโชคให้เราในการได้ของที่ดีขึ้นแต่ถามว่าเกี่ยวไหมไม่เกี่ยวเลยสักนิดผมเนี่ยดกเพื่อความเชื่อนะครับ มันคงเป็นความเชื่อที่ทำให้เราได้ไปต่อเดี๋ยวใส่ไป25นะครับ เม็ดฟิวอีก15เฮ้ยเยอะเกินโอเค1 ใน 2นะครับ Dark Knight แกน่ะ จงไหมฉันเห็นเดี๋ยวนี้แล้วผมจะเอาไปทดสอบ นะว่ามันแบบสะท้อนได้เยอะแค่ไหนถ้าเราใส่แบบ URANIUM เยอะขนาดนี้นะผมแบบสะสมมานานมากนะครับกว่าจะได้ แร่ URANIUM ได้ขนาดนี้นะ จัดไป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  มา ฮึบ ฮึบแล้วเดี๋ยวเราตีบวกชุดเกราะต่อเลยนะครับ ฮึบฮึบตีบวกไม่ได้เดี๋ยวเพราะผมไม่มีของอัปเกรดน่าจะได้ใส่แค่แบบเพียวๆนะ ชึบชึบ ปึ๊กโอ้โหเกราะธรรมดาไอ้เหี้ย ไม่นะ เกราะธรรมดา ไม่เป็นไรใช้ไปก่อน ใช้ไปก่อน ใช้ไปก่อน เกราะ Dark Knight ไม่ออก เซ็ง พี่เซ็ง เซ็งเป็ด ตบเข้าไปตีเข้าไปตบเข้าไปตีเข้าไป ไม่เป็นไรครับเดี๋ยวเราลองดู ก็หวังว่ามันจะหลุด rate มาให้เป็นแบบเกราะ Dark Knight นะถ้าได้จะดีมาก ผมไม่เคยได้เลยนะโอ้โห perfect 90 กว่าเปอร์เซ็นต์ขายได้5,000นะครับ ยัดต่อ ใส่สัก20แล้วกันอันนี้ก็สัก มันเต็มที่เท่าไหร่วะ เต็มที่49นะครับโอเคตีต่อ10แล้วก็20เนาะ URANIUM 10เอ้ย URANIUM 20เม็ดฟิล10เพื่อความขลังของเรา ชึบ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 ถ้าแร่เหลือเนี่ยเดี๋ยวเราทำชุดเกราะเพิ่มแล้วกันเพราะว่าแบบ โอ้โห นอยอ่ะนอยมากกับชุดเกราะที่ไม่ออก Dark Knight ให้อ่ะนะ ขอดูหน่อยสิ แปลกๆนะ กางเกงปะ โอ้โหเสื้อมึงหลุด rate อะไรเนี่ย ฮัลโหลมึงรู้ rate อะไรเนี่ย โอ้โหทุกคนเฮ้ยเกินไปเปล่า 49% ผม กางเกงไปออกกี่เปอร์เซ็นต์วะน่ะ กูถามจริง ถามจริงเกมกูถามจริง มึงบ้าปะเนี่ยเฮ้ยแร่ผมไม่ได้มีเยอะขนาดนั้นนุ้ยนี่ขนาดเกือบ100 ชิ้นนะเว้ย ขนาดเกือบ100 ชิ้นน่ะ เฮ้ยจริงปะเนี่ย มีเดียมกูถามจริง เกม15แล้วกัน เมื่อกี้มันได้แหละดูดิ 28% เมื่อกี้น้อยกว่านั้นเนี่ยเมื่อกี้ผมใส่20ใช่ปะเนี่ยโอกาสออกมาแค่ 6% เองนะเว้ยเชี่ยแต่มันออกให้ผมอ่ะ บ้าหรือเปล่า ปึ๊บอ่ะเดี๋ยวเราลดนั่นนี่หน่อยนะครับเพื่อให้ อย่างอื่นได้เฉิดฉายแล้วกันนะ อ่ะ โอ้ย15 15หรอไม่ได้ ต้อง16 14อ่ะ ก็หวังว่ามันจะออกให้อะนะ แล้วเราจะได้เอาที่เหลือเนี่ยไปลงให้มันได้หมวกนะครับ กูเซ็งมาก กูเซ็งมากกับเกม จึ๊บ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  ทุกคนว่ามันแปลกๆปะ ทุกคนว่ามันแปลกๆพี่เฮีย มันแปลกๆปะเนี่ยมึงชุดกล่องหมดเลยหรอกูถามจริง อะไรเนี่ย เฮ้ย โอ้โหชิบหาย ชิบหายแล้วทุกคน โอ้โห โอ้โหชุดกล่องหมดเลย ไอ้เราไม่ได้รักไหนด้วย ถามจริง กูถามจริง กูถามจริง เฮ้ยแล้วผมเหลือแค่12ชิ้นด้วย จากทั้งหมดอะ ผมต้องใส่แร่อื่นมาผสมแล้ววะ ไม่งั้นไม่ได้แน่เลย อ่ะอย่างนี้แล้วกัน ขอร้องละออกหัวเหอะ ออกหัวเหอะ สักทีโอ้โห หมวกนี่ได้นะแต่กางเกงแบบ เกินอ่ะกางเกงมันทำไมออกแต่ชุดก่อวะ2รอบเลยนะ โอ้โห มันแย่มากเลยนะเว้ย ใครหลุดเลทจากผมบ้างคอมเมนต์หน่อยดิใครหลุดเลทได้แย่กว่าผมอีกบ้าง เฮียควรไปทำบุญ <laughs> ควรไปทำบุญนะเนี่ย ดูทรง โอ้โห แล้วแรกผมหมดเกลี้ยงเลย70กว่าชิ้นอ่ะทุกคนคิดดู หมดแล้วด้วย ผมไม่ได้กางเกงเลย เฮ้ยเกินไปเปล่า เกินไปปะ masterwork 100 เปอร์ แล้วก็หมวก ชุดผม กูใส่ได้แค่นี้เหรอ เฮ้ยบ้าจริงเชียวไม่เป็นไร นะครับเดี๋ยวเราลองดูเดี๋ยวผมเอากางเกงนี้แก้ขัดแล้วกันนะทุกคนเดี๋ยวผมปิดไว้อะให้มันเขียวอยู่อย่างน้อยมันยังเขียวอยู่นะครับ <laughs> โอเค มาเดี๋ยวเรา test ดูเพราะไงไอ้นี่แร่มันก็พอๆกันนะ นี่มันจะมีไอ้นี่นะดิว5% 5%กางเกงนี่เนี่ยได้อีก4.4%นะครับใกล้เคียงใกล้เคียงถือว่าได้ค่าพลังเหมือนกันเดี๋ยวเราลองดูนะ ว่ามันจะโหดหรือเปล่าเฮ้ยหนุ่มตีหน่อย เปี้ยง หุ้ย30อุ้ย30เฮ้ย เฮ้ยอ่อเฮ้ยอ่อเฮ้ยเฮ้ยอ่อเฮ้ย เอาดีเอาดี ก็มาดีครับ เฮ้ยอ่อเฮ้ย เฮ้ยอ่อเฮ้ย เฮ้ย ตีผมตีผมซี่ตีผมซี่โอ้โหนี่ไม่ได้อัพเลยเนี่ย ถ้าเรายิ่งอัพนะ damage มันยิ่งแรงนะครับทุกคน เรายิ่งอัพ damage ยิ่งแรง เถื่อนอยู่ เอาเรื่อง เอาเรื่อง โอ้โห แต่ดวงแย่ไปหน่อยนะครับ เรื่องตีออกกางเกงเนี่ย แย่มาก โอเคทุกคนสำหรับคลิปนี้นะครับ ก็เอาไว้แต่เพียงเท่านี้เนาะ ใครที่ชอบอย่าลืมกดไลค์กด sub ผมด้วยนะครับ ใครที่เกลือกว่าผมเนี่ยอย่าลืมพิมพ์คอมเมนต์มานะครับว่าเกลือยังไง ส่ <laughs> วนของนี้เกลือสุดๆนะครับกางเกงไม่ออก ชุดก็ออกแต่ชุดอะไรก็ไม่รู้นะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ บ๊ายบายจ้า